สวัสดีครับวันนี้พามากันที่ร้านอาหารไทยแบบดั้งเดิมที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แบบฉะเชิงเทรานะครับร้านนี้ชื่อว่าสิเหน่ห์แปดริ้วครับตั้งอยู่บนถนนเทพคุณากรซอย สิบสามทับสอง เมืองแปดริ้วหรือว่าฉะเชิงเทรานั่นเองครับร้านนี้อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อโสธรนะครับใครที่แวะมาเที่ยวแถวนี้แล้วอยากลองสัมผัสบรรยากาศและรสชาติของอาหารไทยแท้ๆจากปลาแม่น้ำสดๆต้องห้ามพลาดร้านนี้เลยนะครับบรรยากาศของที่นี่ดีมากๆเลยร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมพื้นที่รอบๆร้านทำให้รู้สึกเย็นสบายตลอดทั้งวันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีที่นั่งให้เลือกหลากหลายมุมทั้งโซนกลางแจ้งในสวนที่ลมพัดเย็นๆหรือว่าจะเลือกนั่งในห้องแอร์ก็มีบริการนะครับมีทั้งห้องจัดเลี้ยงห้องส่วนตัวเหมาะสำหรับทุกโอกาสครับไม่ว่าจะมากับครอบครัวเพื่อนฝูงหรือแม้แต่มื้อพิเศษกับคนพิเศษก็ลงตัวสุดๆครับคอนเซ็ปต์ที่นี่น่าสนใจครับเพราะเขาจะเน้นนำเสนออัตลักษณ์ของเมืองแปดริ้วผ่านเมนูอาหารเมนูหลักๆที่โดดเด่นเลยเนี่ยก็จะเป็นปลาช่อนครับซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของลุ่มแม่น้ำบางปะกงและเป็นที่มาของคำว่าแปดริ้วก็มาจากปลาช่อนนี่แหละครับเพราะว่าปลาช่อนที่นี่ตัวใหญ่จนแร่ได้ถึงแปดริ้วเลยครับนอกจากนี้ก็ยังมีกุ้งแม่น้ำสดๆที่จัดเต็มในหลายๆเมนูบางอย่างก็เป็นอาหารพื้นเมืองที่หากินยากนะครับมาเริ่มกันที่จานแรกครับนี่คือเมี่ยงสิเหน่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเมนูนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ของร้านเลยนะครับออเดิร์ฟที่เสิร์ฟมาเป็นกระเช้าเป็นเมี่ยงที่จะมีทั้งกุ้งหมูไข่เจียวและผักต่างๆห่อด้วยเส้นใหญ่เหนียวนุ่มราดด้วยน้ำจิ้มรสจัดจ้านรสชาติจะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับหอมกลิ่นสมุนไพรสดๆกินแล้วได้ความสดชื่นในทุกๆคำนะครับต่อมาเป็นเมนูซุปไทยๆนะครับอย่างต้มข่าหัวปลีปลาช่อนทอดราคาสองร้อยสามสิบบาทครับน้ำต้มข่าหอมกะทิและก็เครื่องสมุนไพรมากๆเลยกลมกล่อมดีครับหัวปลีที่ใส่ก็จะเพิ่มความกรุบกรอบของเนื้อสัมผัสแล้วก็ปลาช่อนทอดกรอบที่ทานแล้วเข้ากันลงตัวสุดๆครับต่อมาเป็นปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำปลาทอดกรอบๆราดด้วยกระเทียมหอมๆนะครับเค็มกำลังดีทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆฟินมากครับอีกหนึ่งเมนูที่พิเศษห้ามพลาดเลยก็คือทศกัณฐ์อาบแดดครับ
ตอนนี้เขาก็จัดโปรอยู่ที่ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า ครับ
เป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ทอดกรอบราดด้วยน้ำแกงฉู่ฉี่ที่ใส่ลิ้นจี่นะครับเพิ่มความหวานนิดๆทำให้รสชาติซับซ้อนและนุ่มนวลกุ้งเนื้อแน่นเต็มคำนะครับกินแล้วรับรองว่าต้องติดใจแน่นอนต่อด้วยเมนูนี้ครับเขาเรียกว่าหมูหงราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับเป็นหมูตุ๋นกับหน่อไม้จีนรสชาติจะออกหวานเค็มเข้มข้นแบบลงตัวหมูนุ่มจนละลายในปากครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบเมนูปลาช่อนต้องลองแจ่วปลาช่อนครับราคาสามร้อยห้าสิบบาทปลาช่อนนึ่งตัวใหญ่เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเมนูนี้คุ้มค่ามากๆครับเพราะว่าปลาช่อนเนื้อแน่นหอมกรุ่นจากการนึ่งทานกับผักนึ่งนะครับเพิ่มความสดชื่นได้ดีขนมจีนน้ำยาปลาช่อนหม้อไฟหม้อนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับน้ำยาปลาช่อนหม้อใหญ่รสชาติเข้มข้นหอมกะทิกินคู่กับขนมจีนและผักสดอร่อยมากๆอันนี้เป็นเมนูที่ต้องสั่งเลยนะครับต่อมาอันนี้คือห่อหมกมะพร้าวหมูสีครับราคาสองร้อยสามสิบบาทเมนูนี้เสิร์ฟในลูกมะพร้าวพันหมูสีซึ่งเป็นมะพร้าวพันธุ์พื้นเมืองที่ต้นเตี้ยนะครับหมูมันชอบเอาตัวมาสีกับต้นมะพร้าวเขาก็เลยตั้งชื่อว่ามะพร้าวพันหมูสีนั่นเองครับห่อหมกอร่อยเข้มข้นครับมีทั้งปลากระพงกุ้งและหมึกรสชาติจะหอมมันกะทิแล้วก็ถึงเครื่องแกงห่อหมกมากๆครับวันไหนถ้ามะพร้าวไซส์เล็กเขาก็จะให้มาสองลูกแบบนี้เลยนะครับต่อมาถ้วยนี้เป็นแกงคั่วเนื้อปูใบเหลียงราคาสี่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทครับอีกหนึ่งเมนูที่ต้องลองเลยเนื้อกันเชียงปูก้อนโตผสมกับใบเหลียงแล้วก็ใบชะอมนะครับรสชาติแกงคั่วเข้มข้นกินกับข้าวห้าพลังนะครับที่เป็นการรวบรวมคุณประโยชน์ของข้าวห้าชนิดในจานเดียวทำให้มื้ออาหารนี้พิเศษมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ที่นี่จะมีของหวานให้เลือกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นลอดช่องแม่วงลอดช่องหอมหวานเหนียวนุ่มแล้วก็จะมีสามนางลอยแก้วครับที่รวบรวมลิ้นจี่เงาะและลำไยในน้ำลอยแก้วหอมหวานสดชื่นแล้วก็จะมีไอติมทอดนะครับเมนูนี้เย็นชื่นใจอร่อยมากแล้วก็ปิดท้ายด้วยมะม่วงน้ำปลาหวานครับสองร้อยบาทมะม่วงสดๆหวานเปรี้ยวทานคู่กับน้ำปลาหวานสูตรประจำตระกูลที่หอมอร่อยเข้มข้นจิ้มกับมะม่วงแล้วอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยนะครับนอกจากนี้แล้วทางเข้าร้านตรงนี้นะครับก็ยังมีของฝากของดีฉะเชิงเทราครับมีทั้งขนมแล้วก็ของกินเล่นต่างๆนะครับซื้อกลับบ้านไปฝากคนที่รักได้เลยนะครับร้านสิเหน่ห์แปดริ้วเปิดให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มครับหยุดทุกวันอังคารกลางคืนมีดนตรีสดด้วยบอกเลยว่าร้านนี้คุ้มสุดๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารบรรยากาศหรือบริการใครอยู่แปดริ้วหรือใกล้เคียงก็ห้ามพลาดเลยนะครับพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์ครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ